ไอ้จังได๋คือนั่งกดเอิกเป็นทรงหนาวๆแท้
หนาว
หนาวบ่
โดย หนาวแล้วก็ออกเป็นหนาวแล้ว
เฮา ลูกลูกเว้าอยู่หนาวก็ไปหาผู้มาอยู่นำตัว เป็นจังไดบ่ได้คิดฮอดลูกฮอดเมียบ่อันหนาวๆสิ
บ่บ่
เป็นจังได
เป็นอะไร
แม่นบ่
แม่นแล้ว
โอ้ยบ่อยู่นำกันแต่โดนแหละนี่เนาะบ่งสูงนึง
สูงบ่
นับไปน้อยครับ
ใบน้อยๆนึงมีแต่ใบน้อยบ่หรือว่ามีใบใหญ่กว่านี้
เอารถทำอยู่สูงนะ
ใบมันบ่ใหญ่
กูได้ไปหวดขึ้นเทิงก็ดอกเรีย น้อยเถอะจ้อย เอาว่าป่านนั้นยังสัตว์ขึ้นเทิงอยู่กับโพดโพเลยเด้ นั่นเบิ่งน้ำกันก่อนยันว่าโมเมน แมนว่าเถอะจ้อย
แม่นอยู่บ่พ่อตา
แม่น
ฮะ
แม่น
แมนเนาะเออเอาแมนเอา
แม่นอยู่ซั่น
จังได้ถ้าพ่อเห็นย่างกลับไปกลับมาสองลบล่ะ โอ้ <laughs> อ่าเลิกงานแล้วเนาะเออเอาพี่น้องเลย ใกล้สิแล้วแล้วล่ะเนาะ อ่าถือว่าเฮือนสะพลกระทางทีมงาน เขาให้สร้างรถแล้วก็มาลงมือมื้อนี้พี่น้องเนาะ ทางเฮือนสาวจอยก็เริ่มว่านนี่ อ่าจูจี้ซูซีกันนะสำแข่งเฮือกันกันเนาะ จักผู้ใดแหละสิเข้าเส้นชัยก่อนกันพี่น้องเลย ถ้ารอรุ่นรอส้มเบิ่งเนาะ อย่างใดก็ดีมกดีใจ นำเบิดทั้งสองคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องอ่าบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิกลับบ้านกลับซองก็เอาเนาะเดี๋ยวเอาของฝากของต้อนเขาให้ทางสาวจ้อยแล้วก่อนพี่น้องเลยเนาะ ลูกเราก็แห้งไห้แห้งแอบอยู่พี่น้องเลย อ่า ย่านทางทีมงานพี่น้องเนาะเข้าไปถ่ายคลิปเพื่อนนี่ก็เข้าไปใกล้ๆนี่โอ้ยให้กวกรถ เมื่อวานนี่ บ่าวบุญก็ยอม บ่าวตูนก็ยอมเนาะบ่าวเวียดก็ยอมพี่น้องเลยโอ้ยว่าเพิ่นอ่า กินฮอดพ่อตู้เพิ่น เพิ่นเคยอยู่น้ำพ่อตู้เพิ่นเมื่อวานนี่ <laughs> แต่ว่าถามเราแล้วแหละเนาะเราว่าไปลิ้นเราว่าเมื่อวานนี่ <laughs> โมเมนไปหาเมตู้ได้แล้ววะเนาะ เอาพี่น้องว่าหยอกว่าหัวกันดอกแต่เราไปหาลีกับบ่มีไผว่าแล้วดอกเนาะเพราะว่าเมียเราพี่น้องเลย อย่างไรบ่เวียด นะสบายดี
โดยสบายดี
อ่า
มาแต่หาเลาะเบิ่งกระต่าย
บอกเดี๋ยวไปอย่านางนะไปชวนสาวจอยไปพูดอย่านางอยู่เลยนี่
มีอยู่บ่เห็น
ว่าเมียข่อยโทรมาพี่นี่
เออ
ลืมอย่านางหูขาดรถมื้อนี่ว่าว่าดอกว่าเนาะวานนี่ก็บอกให้ชื่ออย่านางต่อยชื่อชิ้นหมู
เออ <laughs>
โอ้ยว่า
โอ้เนาะเกี่ยวกันเนาะ
<laughs> ชื่อชิ้นหมูกับอ่าชื่ออันป่าเมื่อว่าเขาสิย่องเขาให้หัวครับ
เพิ่นก็อย่านะ
บอกอย่างหนึ่งชื่ออย่างหนึ่งมื้อนี้ย่ำแล้ว
โอ้ยฉันแล้วเนาะหมูบ่ขาดยังดีอยู่เลยหั่น
ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเขาทาสาวจอยแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย
เด้อไปไป
โอ้ยอยากได้อย่านางผมชื่อชิ้นหมูกับชื่อปลาพี่น้องแง่คักว่ะ แก้ตัวกับบ่เป็นอีกแล้ว เอาว่าคือบ่ซื้อยานางว่าซั่นห่วยจะบอกตอนใดว่าซั่น ว่าสิแก้ตัวว่าลืมว่าหยังก็บ่เนาะ บอกตามความจริงนะพี่น้องผมบ่เห็นเว้ยผมบ่เห็นเว้า เขาเว้านะเขาสิเว้าอีหลีอยู่แต่ว่าบ่ได้ยิน สวัสดีพ่อ
ไม่ดี
ว้ายจังได๋คือนั่งกดเอิกเป็นทรงหนาวๆแท้
หนาว
หนาวบ่
โดย หนาวแล้วก็ออกเป็นหนาว
เฮา ลูกลูกเว้าอยู่หนาวก็ไปหาผู้มาอยู่นำตัว เป็นจังไดบ่ได้คิดฮอดลูกฮอดเมียบ่อันหนาวๆสิ
บ่ว่า
เป็นจังได
เป็นอะไร
แม่นบ่
แม่นแล้ว
โอ้ยบ่ได้อยู่นำกันแต่ดนแหละ <laughs> บ่ได้อยู่นำกันแต่ดนแล้วก็คิดฮอดกันแน่ก็บ่ได้บ่เว้ย นะคือเว้าแล้วอ่า ช่วงนี้เพิ่นน่ะ ยังอ่าจังไดกำแพงยังบังยังบิ่งอยู่เด้เนาะลมก็บ่ล่วงมายังปานใดดอก
โดย
อืม แต่ว่าเว้าแล้วก็
หนาว หนาวใครแน่
เอออย่าอย่าว่าลูกฉันอย่าว่าฉันว่าซี่เด้อ อ่า
เออเป็นยังนอก
เออก็ สรุปแล้วตั้งแต่อันนี้กันก็ได้ไปเยี่ยมกันอยู่บ่
บ่
อืม สร้างเป็นแท้ เราบ่ว่าเจ้าให้เราเลยบ่ หึ
เออมันบ่กลับแบบบ่กลับ
เอาเนาะบ่บ่แม่นเฮาสิได้นี่เนาะ
โดย
บ่แม่นสิได้ชวนกันมาบ่แม่นสิได้ชวนเรามาอยู่สำหรับบ่อยากมาก็แบบว่าเออไปเยี่ยมยามถามข่าวกันนี่แหละเพราะว่าเฮามันบ่ได้ปะกันเด้ เพราะว่าสรุปแล้วเจ้า
มันบ่ได้ไปแล้ว
เออ
ในกาลานเลย
เออคาลาด <laughs> เออ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ คือเว้าแหละเนาะอ่า แม่ตู้เราก็ใจใหญ่ได้เราก็เนาะ
โดย
เออ อาบน้ำทางนี้เนาะอ่าสบายดี
ได้แล้ว
นี่นี่นี่มื้อนี้เปลี่ยนนี่มื้อนี้เปลี่ยนแนวนี่ มื้อนี้เปลี่ยนแนวมาให้มื้อนี้
กินมาอุ้ย
มักอยู่บ่มักอยู่บ่
โอเคนะ
หืม พอนมเห็นอัน
เคย
ได้หลายแหละเปลี่ยนสูตรก่อนมาซั่น อืม
เอา
หาเฮ็ดได้อยู่นำตู้บ่พอตู้บ่ เออ
สิเอา
หนาว
สิเอา
โอ้อยากได้เออเออเอาเอาเอาให้เพิ่นก่อนเอาให้เพิ่นก่อน
เอาไปเลย
เอ อเอาพี่น้องเนาะ
ไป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 
เพิ่นกินก่อน
เอามานั่งไป ใจได้
สาวจ้อยอย่านางมีหลายบ่ทางนี้
มีอยู่
ไว้ไปหาฮูดนะไป เนาะ ไปไปหาฮูดอย่านางลาไปบ่ เนาะอยากได้ได้นี่อยากได้อย่านางได้มื้อนี่ อืม อ่าโธ่ เพิ่นอยู่บ่สาวจ้อย จะจะเพิ่นบ่อยู่ก็บ่ต้องไปได้บ่หยอกซื่อได้จะเพิ่นอยู่จังไป ถือว่าเรียบร้อยเนาะใช้ใช้ถุงยางเด้ หามาซั่น หาถุงยางก๊อบแก๊บมาถุงยางหูหิว เมื่อวานนี่ เขาสร้างซื้อยานางไปซื้อแนวอื่นผู้โอ้ยว่า ไปไปเนาะ อ่ะไม่นี่ ก็หยอกประตูแล้วสาวจอยกี่นี่
อืม
อ่าหนาวๆสิบ่ได้อยากไปชวนอันแม่ตู้อีกบ่วะ
ใช่ชาแวว
บ่แล้วเราอ่ะ เขาให้แล้วเราอ่ะ
เป็นชาแววบ่
ฮะ ได้
สิพาเพิ่นไปเปิดอายานัง
น้องแววตา ไปทางใดแหละ
เพิ่นทางเพิ่น
อ้าวเนาะไปเอิ้นดูหัน มันเฮียแล้วจัก
<laughs>
อืม หรือว่าลอยเข้าน้ำสะพลจัก อ่า
คือบ่เห็น
ไปหาน้ำกันแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ ขึ้นเทิงบ่ฮะ
อยู่ทางบ่
ใช่เนาะบัดนี้ พูด
อืมบ่เห็น
ฮะ อยู่ใช่เนาะบัดนี้
อยู่รถบ่
ว่านี่แล้ว เห็นบ่
บ่
เอาแล้ว ว่าไปรถไปตอนไหน
คือบ่เห็น
เบิ้งฉัน โทรหากูเด้อ
เลย
อืม พุ่นพ่อ
อืม
ไผหังโก้งกล้วยแบบพื้นหู
ประตูเพิ่น
ประตู เรียบบัด งานเข้าแล้วพี่น้องเนาะ มาเฮือนสาวจอยน้องแววตาหาย หายมันหายช่วงค่ำซ้ำเนาะ บ่แม่นอยู่รถจัก
จ้ะ
ฮะ เบิ่งอยู่ว่า
<laughs>
อยู่รถจัก โทรหากูติด
เอออยู่รถ
อยู่รถบ่
อยู่รถบ่
จักแล้ว
<laughs> อยู่รถ
อยู่รถบ่
<laughs> อยู่รถ
แม่นบ่เอ
แม่น
อเนาะ โอ้ย
อยู่รถ
งานเข้าแล้วด้วยสาวจอย
<laughs>
เจ้าเจ้าชีเฮ็ดได้ไหนไปเอิ้นเอาแล้วบ่
เลย
ไว้จะไปเอิ้นเอาแล้วใช่ เนาะ นำหากันให้กวน หาอย่างเอารถพี่น้องเลย อืมเฮ็ดได้ได้บัตรเฮ็ดได้ได้บัตรนี่ <laughs> ชอกแล้วเอาเดี๋ยวได้แล้วบัดนี้
ไปเอายานาง
<laughs> เขาจะได้ยินบ่
อะไรวะ
<laughs> สาวจ้อยหาจนตาดูนไปแล้วอ่ะ
ไปไปเอายานาง
เออเราชวนไปพูดอย่านางแล้ว
เลย
โอ้ยขยันเสือครบกด
อ่ะ
โอ้ย
เออบ่มีดอกละ <laughs> อ่า
โอ้ยก่อนเลยว่าผู้ใดโทรมาเนาะข้างจะรออยู่
บ่โอ้ยังเนาะเห็ดรถข่อย
เออเอาอย่านั่ง
เราว่าชวนน้องแววตาไปพูดอย่านางก่อนเราอ่ะ
เออเออไปเถอะน้องเออตาขนมเจ้าเนี่ยเคยแช่กินให้กินเด้ออยากเข้าเอ้ยนี่
อืม อืม
อยากเอาวะ
อืมอย่าเข้าบ่ติ <laughs> เนาะ เอาเนาะสบายดีเด้อเนาะ สาวจ้อยผู้เราไปหาน้ำเจ้าอยู่ห้องนอกห้องน้ำพู เนาะไปทางไหนเราอ่ะ ไปไว้เทะเราอ่ะว่ากันอยู่ขึ้นนี่เราอ่ะ อยู่บนไหนมีสาวจ้อยเอาสูงๆนี่ได้เด้อ เอาสูงๆนี่ได้พอไผ่กับบ้ายเขาจะดอนนี่ก่อนมันนี่
เออ
เออ
ช่วงอยู่
เออมีอยู่บ่เออใครอยู่ใช่
เงียบ
มีบ่เอาอยู่ดิ
เงียบ
กินเริ่มเย็นจะจ้อยแล้วได้บาทนี้เนาะ
อ้าวเนาะอย่างฉันก็ ฉันก็บ่เที่ยวแต่ว่าหยอกประตูแล้วแล้ว
อำนาจมือละเทือแล้วว่ะ
หน้ามือเทื่อบ่ บ่บุญยังว่าอยู่ บ่ตูนก็บ่บุญก็โอ้เราใจง่ายได้ว่ะ ตัวสาวจ้อยบ่ได้เนาะสาวจ้อย
เลย
ตัวบ่ได้ดอกนี่เนาะบ่งสูงนึง
ช่วงวะ
เอาไปหน่อยครับ
เออใบน้อยๆนึงมีแต่ใบน้อยบ่หรือว่ามีใบใหญ่กว่านี้
เอารถทำอยู่สูงนะ
ใบมันบ่ใหญ่
กูได้ไปหวดขึ้นเทิงก็ดอกเรีย น้อยสาวจ้อย
สายฟ้าบ่ติ
เอาว่าป่านนั้นยังสัตว์ขึ้นเทิงอยู่กับโพดโพเลยเด้ เจ้าคือตาดีแฮะ คือบ่เห็น
มันน้อยโพดเลย
ใบน้อย บ่ใหญ่
บ่ได้ใส่อัน ออมนี่นะ
พอบ่ได้ซื้อได้หะเนาะ ซื้อแถวตลาดเขาก็โอ้แพงนะ
อ่าอย่างว่าอยู่ว่านนี่นะสามีให้ชื่อ อัน อย่านางไปซื้อหมูกับซื้อปลา
อืม
เมียสิบ่ให้หัวบ่นอนแล้วนี่
เมื่อ เห็นว่าเช้าเนี่ยเรามาย่ำข่อยจังเลยเทื่อ
อย่าลืมเด้ออยู่ติ
อืมอย่าลืมด้วยเหรออย่านางอย่านางเหรอ
ไปซื้อแล้วอื่นซะ
อ่าบอกอันหนึ่งชื่ออันหนึ่ง ได้หน่อไม้น้ำน่องแพนเพื่อนนั่นแหละ
อืม
ไปหลายเติบบ่
เพิ่นปั่นหน่อไม้ผู้ละถงมื้อน่ะ
เอาเลย
ของฝากจากเซปูน
ตกใจคิดว่าบ่
เบิ่ง
หาเบิ่งเจ้าสูงนี้เนาะ
เอาแถวในในนี่แหละบ่ นะคือไอ้คือว่าแล้วชาวชาวฝนเรามีห้องน้ำเลยเดี๋ยวนี้ ไปสิขึ้นมางอยอ่ะอยู่เทิงสิ
เริ่มคำแล้วใบไม้ใบใดก็คือยานางเบิดอันนี้
อืมเอาดีๆเด้
เย็น
ตาดูนขึ้นพอแห้งแล้ว
เบื่อแกงหน่อไม้อีกแล้วติ
อืม
ถ้าเบื่อแกงหน่อไม้จะมีผู้ใดกินแล้ว บ่าวต้า เบื่อแกงหน่อไม้แทบเอาชีวิตไม่รอดแล้วเนาะ
อืม โอ้แต่ว่าใบมันน้อยเนาะ
ใบหน่อย
แต่ว่าแม่นที่อย่านางเนาะ
แม่น
แค่สิบ่เห็นฮอดใบยะนางน่ะ
เบิ่งให้อันเบิ่งน้ำกันก่อนยันว่าบ่แม่น แม่นว่าสาวจ้อย
แม่นอยู่บ่พ่อตา
แม่น
ฮะ
แม่น
แม่นเนาะเออเอาแม่นเอา
แม่นอยู่ซั่น มันคนละใบเนาะใบมันบ่คือกันใบมันคนละลาย
เก
มันขึ้นเทิง
ใช่เด้บาดนี้ตาก็ยังบ่ดีซ้ำ
มีแต่เครือ
สาวจ้อย น้องไว้ตาเราตาไม่ดีเลยอ่าป้ายดอกป้ายรถ ใกล้เราก็ไม่ได้เห็นแน่
ตามัวสิได้ใส่แว่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ตาฝ้าฟาง
โอ้
ไปเชิญที่เท่าเนาะสาวจ้อย
อายุหลายเฒ่าหลายเขาแฮงกระเต็กแล้วนี่เนาะ
โดย
บุกป่าบุกดอนไปบัด
อันกับอันมันหยังก็ ใบบัวบกสาวจ้อยเคยกินบ่
เคยอยู่
สาวต้าเด้อันเฮ็ดให้กินเผ็ดเชาะ
อืม
ดังเลยดิ
ใบบัวบกบ่ใส่เผ็ดก็ได้
ก่อน ฮะ
เพราะมันเป็นยา
เป็นยาบ่
ยาดีหอนใน
ยักยายังแล้ว สาวต้าเอาสู่กินกินแล้ว
<laughs> มันเป็นยา
บ่สิเอาดีก็บ่อยากมีเนาะสาวจ้อยเนาะ
แม่น
เออ บ่จำพ่อเป็นแบบเครือเป็นอุ้มลายนะ เอาจุ่มเดียวก็พอ เออลายดังนั้นนะ
อันนี้บางบ่อนก็ลำมีลายอยู่
กับส่วนลายผีบอลเขาเจ้าทางผีมันขึ้นใหม่ มันคำ มันคำเลยแน่มึงใดก็คือกันเบิดนี่ ฮะ บ่ เบิ่งกำเล่าเด้อสาวจอยเด้อ
โดย
เบิ่งกำน้องเวตาเด้อ ไม่ได้มั่นใจแล้วได้ ไม่ได้มั่นใจแล้วได้นะ
เห็ดจะนาง ยังละมันจะโอยไปยาว
อ่า
อ่าแค่นี้บ่
สาวจอยก็พอ สาวจอยก็พอสิเว้าให้เข้าใจในก็บ่เนาะ
<laughs> ถามถามว่าวันได้มีลาย
อืมแต่พอเราตอบว่าจังได๋บัด
เพิ่นว่าแถวนี้แล้ว
แถวนี้แล้วติ
อืม
อย่านางนี่ก็เอิ้นอย่านางกันบ่สาวจอย
ไปเยี่ยว
อาเยียว
ไปเยี่ยวแม่น้
โอ อาเยียวนี่คืออย่านางไงน้องแววตา อาเยียว อาเยียวนี่อย่านาง
เด้อ
บัด อ่าหยังวะ
หน่อไม้บ่
บ่หน่อไม้ฮู้เลยหน่อไม้
อืม
ผักแยงเด้ผักแยงเด้
ผักแยงผักแยง
โอ้ผักแยงนี่คือกันอยู่เนาะ
เลย
อ่ากระทังได้ชาวชาวจ้อย
กระทังบ่
เออ
กระทังกะกระทัง
อ่าบัดอัน
บัดคุกะคุ
ห่านบัดบ้านชาวเพนบัดกระทังนะกระติก กระทังนะ
อ๋อ กระติกกะกระติกใส่น้ำ
เออแสดงว่าบ่คือกันฮะ
เลย
เจ้าเจ้าเขาเบิ่งเด้อในในในคลิปข่อยเด้อ
เลย
ไปถ่ายเขาถามแล้วอยู่กระทังนะกระติกแล้วว่ะ
อืม
แล้วก็ มายังก็ มัก มักมักหุ่งนะเอาหุ่งเราว่ะ
เออคือคือกัน
แม่นบ่ เออเอาหุ่งเนาะ ว่าได้ที่สาวจ้อยไปหลายเติบเลย
มีหน่อยเดียว
อืมได้หน่อยเดียว
มีหน่อยเดียว
เอาหุ่งนะคือมักหุ่ง
เลย
แล้วก็ยังก็มักกล้วยนะมันยังก็
เปรียด
ฮะ
เปรียด
เรด
เปรียด
แบบแรดเนาะ
เปรียด
อ่าแรด
<laughs>
อะไร
พอ บัตรบัตรบัตรพอได้ค่ะ
บัว
ฮะ
บัว
บัว
เลย
บัว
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 บัวนี่พอแม่เด้
เบะ
เบะเออคือกันอยู่แต่แม่เบะ ชำชำชำลูกนะก้อนเนาะ
เลย
เบะ
อ่าลูกนะก้อนไปไปได้แล้วได้แล้วพอแล้วหันลายแล้ว
อันนี้ใช่เลยเนี่ย
โอ้โหเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
อ่า พอ พอนั้น เบะ ฮะ บัวบ่ เออเบะ เบะบัวอืม อ่า เบิ่ง จักอย่างนี้เนาะถามเราอยู่มั้งนะ อ่าสิไปใช้
ไปจะละ
ฮะ
ไปจะละ
เออไปไปเจละ
เลย
เออ
เพื่อนบ่ไปเจอละ
แม่น
ไปเจละสิไปใช้เนาะ
เลย
สมมติว่ามาพี่มาพี่
จะไหน
อ่าเจอไหน
เลย
อ่าเจอไหนเนาะสมมติว่า อ่าอย่างวะ เรียนแถวเรียนแถว
จะเลี้ยงแซว
เรียนแถว
เลย
แล้วก็เรียนแถวคือกัน
เรียนแถวกันบ่
เลย
บ่บ่บ่แม่นแต่ว่าอยู่พุ่นเพิ่นเว้าอย่างนี้ว่าอยู่พุ่นว่า อ่า จัดแถวหรือว่าเรียนแถวนี่เพิ่นมีแนวเว้าแกสาวจ้อย
อ๋อ
บ่ได้เว้าเรียนแถวกันได้
มันเว้าต่างบ่
เออนี่เล่นนี่เล่นบ่ นี่เล่นนี่แหละ
อ๋อ
อันสิแม่นแม่นบ่สาวจ้อยแม่นบ่
แม่น
มันบ่แม่นตัวนี้บ่จะเด็ดเอานะ
บ่
ฮะ
<laughs> อ๋อมันนี่นี่ตัวนี้
บ่ เออ
คอยเลย
ไม่เอาก็คักได้
บ่เห็นฮอดใบยะนาง
เนาะ
เห็นอยู่
ตีนตั้งตาเลือกคือนี่ห้อยเฝ้าหากไม่อย่าแก้ถึกนี่นี่
บ่ปานนั้น
<laughs> อ่าบ่ปานนั้นบ่
เลย
เออใช่อย่างเนาะเขาว่าอย่านางแฮงแก้ผิดอยู่ไปไปไป
คือยะนาง
มันค่ำแล้วเนาะย่านผีปุยเด้อข่อย จักว่ามื้อนี้เองวันศีลช่ำจัง
บ่ใกล้แล้ว
ฮะ
ใกล้แล้ว
จ่ายแล้ว
ตายแล้วบ่
เลย
อายุซะ มื้ออื่นได้อย่างเด้ชูเขาลุงช้างเพิ่นกินเนาะ
บ่ทันรู้
บ่ทันฮู้
โดย
แต่แต่ละมื้อนี่ชวนหลายมีแต่เขาเอื้อยเพิ่นบ่มา
แม่น
เอาเนาะ
เขาก็มีไข่อยู่
อ่าๆอ่ะขอบใจเนาะขอบใจหลายๆ
โดยขอบใจเด้อ
เออเออเออคือว่าเอาแนะ คือ อาจังได้เรื่องคำเพลงน้องแววตาช่างแล้วบ่
อ๋อหาก็สั่งบล็อกเพิ่นเพิ่นสิมาส่งมื้อนี้บ่หรือแนวใดแหละ
อืมประตอกประตูได้แล้วบ่ขนาดขนาดมันน่ะ
ได้แล้ว
เออ
เอาเฮ็ดประมาณเมตรเก้าหาสองเมตรนี่แหล้ว
อ่าแต่ว่าของสาวจ้อยนี่อันนี้นี่ เมตรเท่าไหร่ก็สองสองเมตรบ่สาวจ้อย อันบ่ทันน่ะคือว่าไอ้ลี่เอาเจ้าแหละไปยืนแทกเนาะตอนนั้นเนาะ
เลย
เออ แล้วก็ประตูท่านแต่ว่าทางทางนอกนี่บ่ทันสาบเนาะ สาบข้างในก่อนไปเว้าน้ำกระย่างน้ำคำนี่นี่เนาะ
ทำเพื่อ
<laughs> อืมโอ้ยเนาะ คำจะพร้อมแล้ว
บ่เฮาบ่เป็นหยัง
อ่ายันว่ายันว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ อ่า ยันว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะ สาวจ้อยยามวันพระวันศีลก็ลงวัดดูอยู่บ่นี่ ดูอยู่ ยันว่าเฮือนเฮือนใกล้ๆวัดบ่ลงวัดนะ
ตรงกัน
ลงอยู่เนาะ เอาโอเคอย่างฉันจะได้กลับเด้อโดยโดยเอาขอบใจขอบใจเนาะเอาสบายดี
โอ้ยขอบใจอะไรเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดยโดย อ่าเอาให้เพิ่นหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ย หน่อยวันนี้อ่ะบ่ได้แวะตลาดแรงแล้วบัดนี้ได้แล้ว
แม่นสิแม่ก็สิเพิ่นปิดป้าเจ้าหั้นแหละ
ยังวะเอ้ยบ่เฮ้ยบ่ปิดดอก หกโมงพุ่นเพิ่นปิด
นี่ก็หาโมงครึ่งแล้วเพิ่นมาฮอด
เออ เนาะอันนั้นถ้าอันเก็บอัน ลงในเด้อเนาะ อ่า โอ้ตอนนี้ยังใช้งานได้อยู่จังนี่
ใช้งานได้อยู่
แม่นบ่นี่ฮะคือโอ้มุดอ๋อมุดลงได้จังไดนี่ นะแต่ว่าข่อยว่าเอาบ่
เอ
นะ
อ จะปาไว้นอกว่า
หรือว่าเฮ้ยมันลงแต่เพิ่นพุ่นจัก
บ่ว่า
บ่ว่ารถข่อยมีมุดบ่
หมายข้อยกินจุๆอยู่
ข่อยคืออันแนว เอาหาบัดว่ามันเข้ามันนี่คือบ่ได้เห็นห้อยมันไตเข้า
เดี๋ยวมันก็เข้านี่แหละ
บ่ เนาะ มาซั่น เออเอาตั้งไว้นี่ก่อนพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะกะจังใดก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
สบายดีเด้อบ๊ายบาย